และรายการนี้เป็นรายการที่กลัวที่สุดเลย
ใช่
กลัวทำไมอ่ะไม่มีอะไรต้องกลัวนะ
กลัวพี่เหรอ
โอเคเกมเร็วเอาไหม
เกมเร็ว
เอาไหม
ได้
มา
เอาไหมคะ
ดี
Lights, camera, action.
อะไรดี
I see you looking at my PIC.
อีแม่ เรากลับบ้านแล้วนะไม่สนุกเลยเกมเนี้ยชวนมาไม่มาแล้วนะ
อ่ะพี่เหว่งเปิดคลิปเลยเพราะว่าเปลี่ยนบ้าง
เขาอยากจะชินกล้อง คำต้องห้าม
เดี๋ยว สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคำต้องห้ามเฟฟ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือการเปิดคลิปที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่พี่เหว่งเคยทำมาเลยนะ
ใช่หน้ามืดเลย
นะคะโอ้
รู้สึกหายใจไม่ทันทันทีเลยเอ๊ะแปลกว่ะ
เพื่อเป็นเกียรติ
หน้าแดงจริง
เป็นเกียรติเป็นเกียรติ
ให้กับเฟย์และฟาง
โอ้โหเป็นเกียรติ
ใช่
นี่เป็นครั้งแรกของเฟย์เลยแต่พี่ฟางเคยมาแล้ว
มาก ไม่เคย
เค
ไม่ใช่รายการนี้ไง
เคยมาตึกนี้แล้ว
เคยมาที่นี่แต่ว่าไม่เคยมารายการนี้
ยมากี่ทีแล้วฟางอ่ะสอง
ทีเดียวและรายการนี้เป็นรายการที่กลัวที่สุดเลย
ใช่
กลัวทำไมอ่ะไม่มีอะไรต้องกลัวนะ
กลัวพี่เหรอ
กลัวพิธีกรเนี่ยค่ะ
กลัวมาก
ใช่ผมก็กลัวพี่เหว่งนะช่วงนี้ผมบอกคุณผู้ชมก่อนเลยดีกว่าว่าช่วงนี้เป็นขาลงของผม
แล้วเป็นขาขึ้นของพี่เหว่งไหมคะ
ไม่ได้ขาขึ้น
อ๋อ
ร่างทองปรากฏขึ้นแล้ว
เออ
ร่างทอง
ทำไมอ่ะไม่รู้ว่าในว่านเหรอ ร่างทองของพี่ว่านอย่าปรากฏนะครับผมกลัว
ทำไมเหรอทำไมเหรอ
อุ้ยจะให้พูดตรงนี้เลยเหรอ
หลังไมค์ละกัน
มันมีประสบการณ์ที่ดื้อเยอะเลยนะนี่ คือพวกเธอเป็นพี่น้องกันเนี่ยพี่อยากจะถามว่าใครดื้อกว่ากันหรือว่าเธอจำใครความดื้อของใครได้มากกว่ากันหรือยังไง
พี่ฟางพูดไปพูดได้เลยพี่ฟางดื้อมากคือแบบ
เฟย์อาจจะไม่ดื้อต่อหน้าผู้ใหญ่เฟย์ฟังว่าฟังดื้อใช่ว่าฟังดื้อ
เฟ
เฟย์ไม่มีเรื่องเฟย์ว่านอนสอนง่ายมากตอนเด็กๆแค่มีขนมมาให้อ่ะ
คือจริงๆคือเฟย์ ไม่ แต่ว่าเฟย์ดื้อกับฟางอะ
อ๋อเอาดื้อเอ้ย อ่ะ
มากเลยคือสมมติทะเลาะกันตอนเด็กๆเราจะกัดใช่ไหมกัดแบบว่า
จริงเหรอเฟย์จำเหตุผล
กัด
กัดกัน
ทะเลาะแล้วกัดกัน
กัด แบบว่าเล่นกันแล้วก็กัดกันแต่พอบังเอิญแบบกัดจริงแล้วมันเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
พี่เติ๊ดเคยกัดกับพี่
ใช
อ๋อแล้วน่าเอ็นดูอ่ะ
่
ไม่น่าเอ็นดู พี่เรากัดกันด้วยแบบคำพูดแซะโดยว่าการเล่นเกมสังเกตว่าเราจะกัดกันเล่นๆแซะกันบางครั้งเราก็งอนๆกันก็มี เอ๊ะมึงแซะกูแรงไปปะวะ
แซะเล่นงอนจริง
เพราะว่าเรายังเด็กอยู่ในอดีตอาจจะเคยดื้อเพราะว่าพวกเรายังแบบไม่รู้เรื่องยังแบบตัวเล็กๆอยู่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ดื้อแล้วนะคะเหมือนกับลูกค้าของเราวันนี้เลยค่ะ
โอ้โห
เชียบโบเจนใหม่โบไม่ดื้อนะคะก็คือเหมาะกับคนทุกเจนเลยคือเป็นนวัตกรรมลดเลือนริ้วรอย
ใช่ คนทุกเจนเลย
คุณภาพที่ดีมากๆนะคะมาจากประเทศเยอรมันเลยค่ะ
ซึ่งตัวนี้นะคะเป็น generation ที่2ตัวแรกและก็ตัวเดียวในไทยที่ลดการเสี่ยงดื้อโบ
อืม
เขาเนี่ยบริสุทธิ์ปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญช่วยให้ดูดีเป็นธรรมชาติในทุกจังหวะของชีวิตค่ะพี่เหว่งไม่ว่าพี่เหว่งจะทำอันนี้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 ขยับหัวเราะแค่ไหนในรายการ
อืม โอเคพี่จะพยายามทำแบบนี้เป็นจังหวะ
ธรรมชาติหมด คือบางทีเราจะเจอแบบจังหวะที่แบบเอ้ยหัวเราะแล้วมันไม่ธรรมชาติแต่ว่าอันนี้คือไม่มีแน่นอนใช่ไหม
อ๋อพี่เติ๊ดเคยเป็น
ใช่
ดูอ่ะพี่เติ๊ด
ไง
เคยเป็น
เล่าหน่อย
หัวเราะแล้ว
อ่ะเล่าหัวเราะแบบไม่ธรรมชาติทำไง
นี่อย่างเงี้ย
เนี่ยอันนี้คือหัวเรา
คนก็คือแบบเฮ้ยตกลงอารมณ์ไหนกันแน่
ใช่
อ่ะพี่เติ๊ดเข้าดิ
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมเกมกันเลยครับ
พี่ฟัง
คุยกันม่วน
สบายสบาย
สบาย
ไหล
ไม่แล้วเราจะแบ่งกันถามไงใคร
ไม่มีแบ่ง
ไม่มีแบ่ง
แช่งชิง
พี่เริ่มเฟย์
ขา
เฟย์คิดว่าเอาเองหน้าตาหล่อเหลาไหม
ได้
ทำไมถึงคิดอย่างนั้น
ก็หนูพูดตามความจริงอะ
อ๋อ แล้ว
ฟังถ้ามีคนมาว่าเธอ ว่าอะไร เคยได้ยินคำว่าไหนแล้วเจ็บใจที่สุด
ไม่มี
ฮะไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยโดนว่าเลยเหรอ
น้อยมาก
ไม่เคยเจ็บใจ
พี่เติ๊ด
ครับ
ผมว่ากูเป็นมือปืน
กลัว กลัว
แล้วกูแบบว่าโดนลุมมากูหนีไปในบ้านพักของมึงมึงถือปืน
กี่คนผมถามก่อน
100 คนกูคนเดียวเอา100 คนเนี่ยอยู่มือกูเลยแต่ว่ากูพลาดพลั้งกูหลบมาอยู่ในบ้านของมึงที่เป็นเจ้าพ่อมึงคิดว่ามึงจะคุ้มกะลาหัวกูได้ไหม
ได้
ทำไมอ่ะ
ผมจะปกป้องพี่เอง
ขอบคุณครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลย ทำไมมันถึงคุ้มพี่ได้คุ้มกะลาหัวพี่ได้ทำไม
ทำไม
เพราะ
ว่าพี่
แกมาได้นะครับ
พี่ยังไม่พี่เตยไม่โดนเหรอ
ไม่โดน
อ๋อ
ฟัง
ค่ะ
ฟังถามพวกพี่ได้นะไม่ต้องตื่นเต้น
มีเรื่องปีจับละ
อันนี้เทปยืดหรือเปล่า <laughs> พี่เติ๊ด
ครับ
เคยเติมโบไหม
บ่อยพี่ล่ะทำไมถึงไม่เติมตรงนี้และตรงนี้
เพราะ ตรงนี้และตรงนี้หมอไม่ได้เติม
ทำไมอ่ะ
เพราะ ตอนนั้นมันยัง เหี่ยวไม่เยอะ
ไม่จริงพี่บอกมาว่า ตรงนี้ขอนิดเดียวพอนะครับ
ปกตินะครับคุณผู้ชมการเติมโบนั้นคุณควรจะใช้ให้หมดแถวที่หมอบอกไม่งั้นมันก็ไม่คุ้มค่า
แล้วทำไงอ่ะ
ปัจจัยที่คุณเสียไป
แล้วพี่เหว่งเติมแค่ไหนคะ
คุณตายไปแล้วครับคุณต้องหยุดอยู่นิ่งนะครับคุณเฟย์
แล้วผมมีคำถาม
อะไร
ไม่แล้วไม่หมายถึงว่าแล้วแบบ Oh my god I know คำว่าแล้วก็พูดว่าไปแล้ว
I know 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 ด้วย
พี่เหว่ง
อะไรวะ
สมมุติผมมีเงิน2 บาท ผมให้พี่ไป1 บาท
เปลือง เปลือง
อะไร
ลองพูดสิ
เอางี้
อะไร
บอกคำบนหัวกันเลยแล้ววัดเลยไหม
เอาดิ
เอาสิของพี่คือคำว่า น้อย ของผมอะของผมเดี๋ยวบอกของผมก่อน
คือคำว่าฆ่า
โกหกฆ่า
น้อย ขอแล้วขอไปแล้วพี่ตอบน้อย อะไร ตาเคาะไปก่อนแล้วอย่าตายอะไรเคาะ
ตายตายตาย พี่เหว่งตายด้วยกัน
อะไรเคาะก่อนแล้วอย่าแพ้ไม่ได้แล้ว
ตายด้วยกันไปได้ไกลค่ะ
ตายก็ได้วะ
ไม่ตายไม่ตายหมดเวลาก่อน
น้อยเหรอ แต่ผมพูดว่าน้อย
เราอยู่ในกติกาไงตรงนี้คือคำว่าบ้านครับคำว่าหัวครับ
ผ่านไปเถอะไม่ เชิญครับ
เชิญครับ
เมื่อกี้พี่ๆถามเรื่องดื้อของพวกหนูไปแหละ
อืม
มีประสบการณ์บ้างไหมคะ
มี
มี
น้องพี่ดื้อมาก
ตาย
ไอ้สัตว์
แล้วพี่เติ๊ดนะคะเคยมีประสบการณ์ดื้อไหม
พี่เป็นคนเรียบร้อย
ก็คือไม่เคยดื้อเลย
เราพูดกันตอนวัยเด็ก
ตอนวัยเด็กวัยอย่างพวกหนู
ใช่ไหม ตอนเด็กๆเนี่ย พี่เคยมี
โอ้ยโอ้ย
อะไรอะ อะไรวะ
เอ้า
เล่าเรื่องไม่จบเลย
น่ากลัว
เคยไหม เคยไหมเคยดื้อหรือเปล่า
เฮ้ยฉันเป็นพี่เธอนะ
เล่าเรื่อง ที่เคยดื้อเล่าเรื่องที่เคยดื้อตอนเด็กๆให้ฟังหน่อย
ฉันเป็นพี่เธอนะ
พี่น้องตีกันแล้ว
ไม่มีลองเล่าเรื่องตัวเองบ้าง
เคยถามพี่ฟังอยู่
ฉันถามกลับ
ฟางตาเหลือกอะ
เอางี้พี่โยนหัวข้อให้ไปคุยกันไม่
ได้
อ๋อโอเคโอเค
ผมจะโยนหัวข้อให้ไปคุยกันนะ
พี่ไม่ยอมคุยด้วย
โยนหัวข้อ
คุยเรื่องโรงเรียนสมัยประถมดีกว่า
เราอยู่โรงเรียนหญิงล้วน
เป็นไงเล่าให้ฟัง
ชื่อว่าโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย
ไม่รู้จัก
โอ้เด็กพัฒนาเด็กพัฒนา
อยู่สุขุมวิท
อุ้ยรู้จริงสุขุมวิทเท่าไหร่คะ
ประมาณ50กว่าเคยมีแฟนอยู่ตอนนั้นน่ะ
เฮ้ย
อันนี้โกหก
แต่ผมเคยมีแฟนอยู่ตรงนั้นจริง
แผนกไหนแผนกไหน
ตอนนั้นห้องพยาบาล
เล่าวีรกรรม
วีรกรรมตอนไหน
เมื่อกี้ตอนไหนนะคะ
ตอนเด็ก
ไม่ชอบเล่นเกมเนี้ย
เฮ้ยตรงนี้ต้องเก็บไว้เลยนะห้ามตัดทิ้งที่ตะวันเสียงแผดเสียงมาไม่ชอบเล่นเกมนี้
ไม่ชอบเล่นเกมเนี้ยเกมนี้มันไม่สนุกเลย
ไม่เป็นไรพี่รู้สึกแบบนี้เหมือนกันเวลาพี่แพ้เธอลองทายว่าคำบนหัวเธอคำว่าอะไร
ไม่รู้อะเดาไม่ถูกเลยขออนุญาตดูน้องมีคนถามแล้วเหรอมีคน
ดูได้
ไม่มี
พูดแล้วเหรอ
เรากำลังโยนประเด็นพี่น้องกันไปตอนนู้นไง
อ๋อ
ตายซะก่อน
ตายซะก่อน
โอเคเอาจริงแล้วนะ โอเคเกมเร็วเอาไหม
เกมเร็ว
เอาไหม
ได้
มา
เอาไหมคะ
ดี
Lights, camera, action.
อะไรดี
I see you looking at my PIC.
ลูกกลับบ้านแล้วนะไม่สนุกเลยเกมเนี้ยชวนมาไม่มาแล้วนะ
ใจเย็นๆอย่างงอแงงอแงพี่ไม่ใช่ไอ้ว่านไปงอแงใส่ไอ้ว่านนู่น
เขาอยู่
อะไรอ่ะ
หลังกล้องงอแงโชว์หน่อย
ไอ้ว่าน
หยอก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 
รู้จักอับดุลไหม
ไม่
ถามอะไรตอบได้ นี่คืออะไรออกมาจากอับดุล
สัตว์เลื้อยคลาน
ไม่ใช่มุกตัดออกมาอย่างนี้อับดุล
โอ้
ถามอะไรตอบได้ นี่คืออะไรรู้ไม่รู้
เมสู้เขาเมสู้สู้เมสู้สู้
ให้เฟย์ถามดีกว่า
อับดุล เล่นกูหน่อย
ให้เฟย์ถาม
ขอเล่นหน่อย
ไม่เอา
เล่นอับดุลเล่นอับดุลเล่นอับดุลกับเฟย์หน่อยเล่นกับมันหน่อย
เอ้ย
ถามอะไรตอบได้
ได้
ถามต่อ
พอแล้ว
เอา
พี่เหว่ง
อับดุล
พอแล้ว
โอเคมาทำไม
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
ผู้ใหญ่
1 บวก 1เท่ากับเท่าไหร่
ช้ามาก
2 บวก 2
4
4 บวก 4
8 8 คูณ 6เท่าไหร่
ไม่รู้ 8 7 คูณ 6เท่าไหร่
รู้
ไอ้เติ๊ด
ครับ
ผู้ใหญ่ต้องก่อนนะผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ให้สะใภ้
ไม่
ลองนิดนึง
ผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้จริง
งั้นท่องตามจะได้เป็นความรู้กับทุกคนด้วยไม้ม้วนมี20ตัวโอเคไหมผู้ใหญ่
เดี๋ยว
ผู้ใหญ่เร็วผู้ใหญ่
ตายแล้วตายแล้ว
อะไรอะ
ตายแล้ว
เร็วเหรอที่หลุดพูดอะ ครับว่า
หา
ให้อีกที
ไม่ให้แล้ว แม่งเอ้ยกูรู้แล้วด้วยว่าเร็วเร็วอะ ขอ
เติมโบเนี่ย ทำไมอ่ะ
มันดูธรรมชาติดี เธอเติมโบทำไม
สวย
ก็ถูกแล้วเธอล่ะเธอเล่นโบทำไม
พี่เหว่ง ถามตรงเลยนะ
กูจะเจ็บใจหรือเปล่า ทำกูเสียใจไหม
ถามตรงเลยนะ
มึงถามอย่าแรงนะ
ตรงนี้ ลอยอะไร
ลอย
Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above.
คืออะไร ลอยอะไรไม่สำคัญหรอกพี่ ฟางชอบเล่นเกมไหมเห็นพี่ว่านชอบเล่นอ่ะฟางชอบเล่นไหมเกมทำไมอ่ะ ชอบเติมโบไหมพี่ชอบมาก
เพราะอะไร
เพราะว่าน่าจะได้แบบไร้ริ้วรอยแล้วเราคิดว่าข้อดีของโบเนี่ยคืออะไร
ลองบอกมาสักคนละอย่าง
ดูเด็ก
กระชับ
ฟางครับ
ครับ
คำต้องห้ามเนี่ย ทำเล่นยังไงถึงจะชนะ
ถ้าหนูรู้ชนะไปแล้ว
พูดมาคนละประโยคเกี่ยวกับความรักสิ
ถ้าคนรัก
ชอบผู้หญิงแบบไหน
ชอบแบบเมีย
อ๋อ
เมียแบบไหน
เป็นลูกครึ่งอินเดียตาคม ผมยาว
แล้วเขามีเสน่ห์อะไรที่มัดใจเราได้
เขารักหมา ก็เรื่องนี้กูรู้กูอยากตอบ
นี่ผมไม่รู้เลยเนี่ย
กูตายเร็วไปว่ะคำว่าอะไรเดา
เล่น
ไม่รู้อ่ะ ให้กำลังใจน้องหน่อยนี่
ได้
แต้มแล้ว
ได้แต้มแล้ว
คำว่าอะไรอย่าบอกนะ
หนูนึกไม่ออกละ
ถ้าตอบถูกพี่ให้เลย1,000,000
อ๋อแปลว่ามันยากมาก
เฟยตอบไม่ถูกนะแบ่งด้วย
1 2 3ตอบ
โบ
ทุกคน ด้วยเกียรติของช่องเทพลีลา
ไม่เป็นไร
ไม่เกี่ยวพี่เหว่ง
ไม่ใช่พี่ไม่มีเกียรติพี่ไม่มีเกียรติพี่โกหก
ถ้าลูกๆดูอยู่อ่ะลูกๆจะรู้สึกยังไงทำไมพ่อถึงพูดไม่จริง
เอาไปกันใหญ่ไปถึงลูกพี่แล้วลูกๆพี่จะไม่ได้ดูเทปนี้
ได้ดู
เพราะนี่เป็นการโกหกครั้งแรกของพี่ในชีวิต
เนี่ยเมื่อกี้ครั้งที่สอง
ไอ้เติ๊ดตอบก่อนแล้วเร็วถ้ามึงตอบถูกกูให้มึงเลย
1,000,000
5 บาท
เติมเหรอ
อุ้ยเฮียเกือบถูกอ่ะ เฮ้ยเติมแม่งแชมป์ว่ะ
โอ้เก่ง
แป้งแม่งเยอะด้วย
ใช่เก่ง
เหลืออีก2 รอบเหรอ
เราได้หนึ่ง
เหลือรอบเดียวเหรอ
ไม่ได้หนึ่ง
ไม่ได้ เอ๊ะทำไมต้องไม่เข้าใจ
ผมก่อน
มึงได้แต้มเยอะแล้ว
ไม่ผมก่อนชอบไหมเชียงใหม่ชอบไหม
ผมอยากไปประเทศจีน
很多人却只想和你慢慢长睡，什么都不用做就能带走我的思念。
ไอ้สัสไอ้เติ๊ด
แล้วตาที่แล้วรออย่างนานเลยนะ
แล้วพี่เติ๊ดชอบไปไหน
ชอบไปเชียงใหม่
อ๋อ
แล้วฟางอ่ะ
ไม่ชอบเที่ยวในประเทศ
อดีตไม่เกี่ยวกับปัจจุบันถึงกระผมถูกหลอกก็ไม่เป็นไร ต่อให้คุณหลอกกระผมยังไงกระผมก็เชื่อใจคุณอยู่ดี
ชอบ
เฮ้ยเติ๊ดแม่ง
พี่เติ๊ด
เฟย์พี่ก็ชอบไปจีนเหมือนกัน
ชอบคนจีนเปล่า
ชอบคนอินเดีย ปกติแล้วอะเราชอบไปภูเขาหรือทะเล
อยู่บ้าน
เหมือนพี่เลย แต่ว่าเราจะอยู่ที่เคหสถานเราอย่างเดียวเนี่ยบางทีอะ มันไม่ได้ไงเพราะว่า
ทำไมอะคะ
เพราะบางทีอะเราก็แบบเรามีแบบพ่อแม่พี่น้องหรือแฟนเราเขาอยากออกไปข้างนอกอะ
แล้วแฟนเราอยากไปไหนจะพาแฟนเราไปไหน
ทะเลแล้วตัวเฟย์อะชอบภูเขา หรือทะเลถ้าต้องเลือก
ทะเล
พี่เติ๊ด
ครับ
หิวข้าว
<laughs> เธอรู้เลยใช่ไหม
ว่า
ว่าคำบนหัวคำว่าอะไร
ไม่รู้ไม่มั่นใจแต่ว่าเธอรู้แล้วใช่ไหม
ฉันรู้แล้วเคหสถาน เฟยลองถามพี่ดู
ปีนี้มี plan ทำอะไรบ้างคะ
ปลายปีป่ะ
ทั้งปีที่เหลืออยู่
ก็มีทำงานแล้วก็ไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่
ทำไมเที่ยวเหรอ
คำว่าอะไรพี่เติ๊ดยังไม่รู้ไม่ใช่บ้าน
บ้านไหน อะไรอ่ะ
มึงก็โดนเกือบโดนกูฆ่าแล้วกูสาพูดถึงประเทศจีน
โหประเทศโอ้ย
ไม่แล้วนี่เลี่ยงตอนเพชรถามก็บอกว่าจีนอย่างเดียวอ่ะ
เธอต้องอย่างนี้พี่เติ๊ดลองร้องเพลงประเทศไทยดูเลย
แล้วเขาก็รู้เลยป่ะอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รู้หรอก
จริงเหรอ
ใช่
พี่จะสอนอะไร ขอบคุณครับ
เก้าเลยเหรอ
ถึงเวลาของคุณได้เฉิดฉายแล้ว
เฮ้ยบ่อยอยู่แล้วนะเฟ
อ๋อ
ไม่เห็นเหมือนตอนต้นเลยเหมือนคนละคนเลย
ขอฝากกันอีกทีนะครับโบเจนใหม่
การที่พี่เติ๊ดจะยิ้มดีใจแบบเป็นธรรมชาติได้แบบนี้ต้องขอฝากอีกทีนะครับคุณฟาง
ใช่เลยค่ะ ฝากเลยนะคะกับโบเจนใหม่จากเยอรมันนะคะช่วยให้ดูดีเป็นธรรมชาติในทุกจังหวะของชีวิตที่สำคัญนะคะปราศจากสิ่งเจือปนที่ไม่จำเป็นด้วย
แล้วคุณเฟย์ล่ะครับคุณเฟย์
คือจะบอกว่าที่ดีกว่านั้นคือคุณไม่ต้องรอนานเพราะว่าผลลัพธ์เนี่ยคุ้มค่าเห็นผลเร็วใน3วันเท่านั้นแถมผลลัพธ์เนี่ยอยู่ได้ 4-6 เดือนเลยนะคะยาวนานมาก
ใช่ ยาวนานและออกสู่ตลาดโลกในกว่า 16 ปีเพราะว่าโบดีช่วยดีพร้อมกันเพราะว่า
ใช่
โบ
โบดีต้อง
ดีต้อง
ไม่
ไม่
ไม่ดื้อ
ดื้อ
ได้ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่คลินิกเสริมความงามใกล้บ้านคุณเลยค่ะเล่นเกมไม่ค่อยเก่งแต่ขายเก่งนะคะ
จะปิดสิ
ไม่ใช่ก่อนสิให้น้องๆฝากผลงานหน่อย
ก็นั่นน่ะพูดเร็วเร็วเลยพูดต้องฝาก
ไปฟังฝากผลงานหน่อย
อ๋อใช
ผลงานแล้วเร็วๆอารมณ์ไม่
่
ช้าๆได้ช้าๆเรื่อยๆ
ดีแล้วเนี่ย พี่อารมณ์ไม่ดีแล้ว
เราไม่ดีทำไมอ่ะ
เสียตังค์ล้านหนึ่งแน่
ฝากผลงานเลยเดี๋ยวก่อนฟังมีเพลงใหม่เพิ่งปล่อยไปชื่อเพลงว่ามากกว่านี้ก็นางฟ้าแล้วป่ะฟังโจนะคะก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักสนุกสนุกนะคะดูได้ทางช่องของ
บอกคุณจริงจังด้วยนะ
Spicy Disc นะคะแล้วก็สามารถไปเต้น challenge ได้ด้วยนะคะหลังปิดเทปนี้ก็ไปตามดูได้นะคะ
แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ Sister System ก็จะเป็นเฟฟานแล้วก็มีน้องสาวอีกคนหนึ่งตามนี้เลยนะคะ
นี่
นี
ไม่ขึ้น่นะไม่ได้ขึ้นให้
ไม่ขึ้นให้นะ
ไม่ให้ตามไหนวะตามไหนอะ
เมื่อกี้เฟย์แค่อยากลำเฉยๆ
โอเคสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับยินดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา